จากครั้งก่อนกาบอลของเราได้มีพูดเจาะประเด็นถึงสาเหตุการอยู่ต่อจากเอ็มบัปเป้ไปแล้ว เรามีอีกหนึ่ง story เกี่ยวกับการต่อสัญญาของคิลิยันเอ็มบัปเป้กับปารีสแซงต์แชร์แมงมาฝากกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าในขณะที่แฟนๆ เปแอสเชสบายใจ แต่กลับกันนอกจากจะเป็นการทำร้ายจิตใจ และสร้างความโกรธเคืองให้กับบอร์ดบริหาร และแฟนบอลเรอัลมาดริดแล้ว หนึ่งในคนที่น่าจะคับแค้นใจจากเหตุการณ์ครั้งนี้มากที่สุดอาจจะเป็นชายที่ชื่อคาริมเบนเซม่าอย่างที่หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้กับเบนเซม่าถือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทสนมกันเป็นพิเศษเวลาอยู่ในแคมป์ทีมชาติเพราะตั้งแต่เบนเซม่ากลับมาเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้งหลังจากที่หายไปพักใหญ่จากคดี sex tape ของวันบูเอนาหนึ่งในคดีที่ดีดาออกหน้าออกตาที่ได้ลงเล่นประสานงานร่วมกับแนวรุกมากที่สุดก็คือเอ็มบัปเป้ด้วยความที่ตัวของเอ็มบัปเป้เองก็แสดงออกอย่างชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรว่าสโมสรในฝันคือเรอัลมาดริดการที่เข้าขาเป็นปีเป็นขลุ่ยกับเบนเซม่าจนถึงขั้นที่มีการติดต่อพูดคุยอยู่กันตลอดเวลานอกจากจะทำให้แฟนบอลเรอัลมาดริดวาดฝันไว้อย่างสวยหรูแล้วว่าวันนั้นจะได้เห็นทั้งคู่วาดลวดลายร่วมกันในถิ่นซานติเอโกเบนาบิวแล้วมันยังทำให้ตัวเบนเซม่าเองรู้สึกมั่นใจมากๆว่าจะได้เล่นร่วมกับรุ่นน้องคนนี้ในนามสโมสรเร็วๆนี้จนถึงขั้นออกมาให้สัมภาษณ์ออกสื่ออยู่บ่อยๆนะครับในเชิงที่ว่าวันหนึ่งจะได้เห็นเอ็มบัปเป้แย้มาสวมราชันชุดขาวอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าคดีพลิกกลายเป็นเอ็มบัปเป้ตัดสินใจต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไปถึงจนปี สองพันยี่สิบห้า เบนเซม่าเองก็มีความเคลื่อนไหวในสื่ออินสตาแกรมของตัวเองด้วยการลงสตอรี่เป็นภาพมือของตัวเองที่พันผ้าพันแผลเต็มมือและชูนิ้วขึ้นมาที่ตราสโมสรเรอัลมาดริดราวกับกำลังสื่ออ้อมๆว่าสโมสรคือหนึ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากที่สุดสำหรับเขาเท่านั้นยังไม่พอนะครับเจ้าตัวยังลงสตอรี่เป็นภาพของทูแพคชาเคอร์แรปเปอร์ระดับตำนานชาวอเมริกันที่เสียชีวิตไปนานแล้วจากการถูกยิงในภาพภาพนั้นมีคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังทูแพคซึ่งก็คือ General Steel ชายที่หลายคนเชื่อว่าเป็นคนที่หักหลังทูแพคและเกี่ยวข้องกับสาเหตุการถูกฆาตกรรมของเจ้าตัวแม้จนถึงวันนี้จะยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่และใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการลอบฆ่าแต่หากปะติดปะต่อเรื่องราวนี้เข้ากับเหตุการณ์ต่อสัญญาของเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะฟังขึ้นหากจะบอกว่านี่คือการส่งสัญญาณบางอย่างของเบนเซม่าที่รู้สึกเหมือนกับว่าถูกเอ็มบัปเป้หักหลังในตอนจบหลังนักข่าวเล่าเรื่องนี้ให้เอ็มบัปเป้ฟังเจ้าตัวดูค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าตอนเจอกับเบนเซม่าจะเคลียร์กันได้ในที่สุดส่วนทางฝั่งของเบนเซม่าเองล่าสุดก็ออกมายอมรับแล้วว่ารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ไม่ได้ผิดหวังหรือเจ็บแค้นเคืองโกรธติดใจแต่อย่างใดที่ถูกคาดเดากันไปการลงรูปชี้ตาสโมสรก็แค่เพราะต้องการแสดงความรักต่อเรอัลมาดริดเท่านั้นส่วนทูแพคคือศิลปินที่ชื่นชอบเป็นพิเศษซึ่งลงรูปเป็นประจำอยู่แล้วนะครับยังไงก็ตามแต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมแน่นอนแม้ทั้งสองจะพูดแบบนั้นแต่ลึกๆเราไม่มีทางรู้ได้ว่าเบนเซม่าปากตรงกับใจจริงๆหรือไม่จะเกิดรอยร้าวอะไรข้างในลึกๆที่ไม่สามารถประสานกันได้อีกไหม ซึ่ง timing มันดันพอดีกันเฉยเลยนะครับ หรือสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นรหัสลับฉบับแค้นของเบนเซม่าที่ต้องการจะส่งถึงเอ็มบัปเป้จริงๆก็ได้ จากนี้คงต้องมาติดตามเรื่องราวและสถานการณ์ของทั้งสองคนในแคมป์ทีมชาติตาไก่กันไปยาวๆแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อน เรื่องที่คุณอาจไม่รู้ให้กาบอลDidYouKnow เป็นการตอบให้คุณสิครับ